เหมย มันแฟนเก่าเหมยไม่ใช่เหรอน่ะ
ใช่ค่ะ นี่เราก็เลิกกันไปตั้ง3 ปีแล้วนะคะ มันก็เป็นได้แค่พนักงานกระจอกกระจอก
เหมยนี่มันรถแฟนเหมยไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ นี่คุณ นี่มันรถแฟนฉันนี่คะ มาจอดอยู่ตรงนี้ได้ไง
รถคันนี้ค้างว่ามาหลายงวดแล้ว ยังไม่มีคนมาไถ่คืนเลย
คุณจะบ้าเหรอ รถคันนี้แฟนฉันซื้อเงินสด เล่มยังอยู่ที่ฉันอยู่เลย
เล่มที่คนถืออยู่เป็นของปลอม รถคันนี้ยังผ่อนไม่หมดเลยจะมีเล่มได้ไง
คุณพูดบ้าอะไรของคุณเนี่ยฉันจะโทรหาแฟนฉันตอนนี้แหละ
คุณไม่ต้องโทรหรอกมันไม่มีคนรับโทรไปกี่สายไม่มีประโยชน์ ผมโทรไปหลายครั้งแล้วไม่มีคนรับ
จัดการเลยครับ
เดี๋ยวเชิญสองคนเข้าไปข้างในก่อนนะครับ เชิญครับ
คุณผู้หญิงเชิญนั่งก่อนครับ
นี่เรามานี่ทำไมก็ไม่รู้เนาะ
เหมย นี่มันแฟนเก่าเหมยไม่ใช่เหรอน่ะ
ใช่ค่ะ นี่เราก็เลิกกันไปตั้ง3 ปีแล้วนะคะ มันก็เป็นได้แค่พนักงานกระจอกกระจอก ดีแล้วนะคะที่ตอนนั้นหนูตัดสินใจเลิกกับมันอะ จำได้ตอนนั้นอะหนูอยากกิน MK มันต้องเก็บเงินเป็นเดือนๆเลยนะคะกว่าจะพาหนูไปกินได้อะ
ดีแล้วล่ะที่ครั้งนั้นน่ะหนูตัดสินใจเลิกกับมันอ่ะ
ไม่งั้นชีวิตหนูคงแบบ <laughs> ไม่อยากจะคิด แต่ก็น่าอายเนาะที่เคยมีแฟนแบบนี้ ที่เรานั่งรอนาน
คุณผู้หญิงสามารถรับรถแล้วก็กลับบ้านได้เลยนะครับ พอดีมีคนมาจ่ายค่ารถให้แล้วครับ
อ้าว
เห็นไหมหนูบอกแล้วแฟนหนูต้องจัดการเรื่องนี้ให้อยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปกินอะไรอร่อยๆกินดีกว่า เดี๋ยวพี่อยากกินอะไรเต็มที่เลยนะเดี๋ยวหนูให้แฟนหนูเลี้ยง
จัดไปจ้ะ
คุณครับ คราวหลังจะคบใครให้ตาสว่างๆหน่อยนะครับ คุณจะได้เห็นชัดๆ ถ้าวันนี้ไม่ได้เจ้านายผมช่วยพวกคุณสองคนไว้ พวกคุณสองคน คงไม่ได้เอารถคันนี้กลับไปแน่นอนครับ
ใครคือเจ้านายคุณ
คนเมื่อกี้ที่คุณสองคนพูดถึงไงครับ เจ้านายผม
ไอหยงเนี่ยนะ
ใช่ครับ
มันไปได้เหรอ
หยง ขอบใจนะ
ไม่เป็นไรเรื่องแค่นี้เอง
เดี๋ยวก่อน เรายังกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ไหม
มันคงเป็นไปไม่ได้อะ
เป็นผู้ชายหัดใจกว้างหน่อยได้ไหม
เงินผมก็จ่ายให้คุณแล้วนี่ผมยังใจกว้างไม่พอเหรอ คุณรู้ไหมว่าผู้ชายโง่ๆคนหนึ่ง เขายอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคนที่เขารักแต่สุดท้ายเขาไม่เหลืออะไรเลย ผมเพิ่งรู้ว่าเงินอ่ะมันสำคัญกับทุกอย่าง
ก็บอกแล้วไง ฉันชอบคนมีรถ ไม่ใช่คนซ่อมรถอย่างนาย
ไหมผมสัญญา ว่าผมจะพยายาม ผมขอเวลาอีกหน่อยได้ไหม
พอได้แล้ว ฉันไม่อยากเสียเวลาคนอย่างนายแล้ว
ทำไมอ่ะไหม
ทำไมเหรอ ก็ฉันชอบคนรวยไง เหตุผลพอไหม ต่อไปไม่ต้องมายุ่งกับฉันอีกนะ ฉันขอโทษ
คุณไม่ต้องขอโทษผมหรอก ผมต่างหากที่ต้องขอบคุณคุณ ที่ทิ้งผมไปในวันนั้น ผมเลยมีวันนี้ อ๋อเงินอ่ะไม่ต้องคืนผมแล้วนะผมไม่ต้องการ อีกอย่าง คุณคงไม่มีปัญญาจ่ายมาหรอก